ฉันขอแบ่งปันความสุขให้ทุกทุก
เมื่อได้ฟังเพลงปันความสุขให้เพลงนี้ เชื่อมั่นว่าทุกท่านฟังแล้วก็รู้สึกมีความสุขเกิดขึ้นในใจ เสียงร้องอันไพเราะของผู้ขับร้องเพลงนี้ คือคุณอัจจิมาทีฆวาทิน ซึ่งก่อนหน้านี้คุณอัจจิมาต้องประสบกับปัญหาทางด้านสุขภาพและธุรกิจ เมื่อเจอทุกข์เธอจึงแสวงหาทางพ้นทุกข์ แล้วคุณอัจจิมาก็ได้ค้นพบเทคนิคการสร้างความสุขและความสำเร็จให้กับธุรกิจได้อย่างอัศจรรย์ จากการแนะนำของคุณเนตรนภา ซึ่งได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตร พาคุณอัจจิมามาร่วมฟังประสบการณ์อานุภาพการภาวนาสัมมาอะระหัง ทำให้คุณอัจจิมามีกำลังใจ และได้กลับไปภาวนาด้วยตนเอง เพียงไม่กี่วัน เธอก็หายจากอาการป่วย และกิจการสถาบันสอนดนตรี ก็มีรายได้เข้ามามากอย่างอัศจรรย์ที่สุด นับตั้งแต่เปิดกิจการมา มาติดตามเรื่องราวความสุข ที่คุณอัจจิมาจะมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้ฟังกันค่ะ
เมื่อหลายๆเดือนที่ผ่านมานะคะ ตัวเองประสบปัญหาสุขภาพค่ะ เนื่องจากว่า เอ่อ ไปผ่าตัด ไปผ่าตัดรังไข่ แล้วก็หมดฮอร์โมน พอหมดฮอร์โมนแล้วเนี่ย เราก็ต้องใช้ยาฮอร์โมน ทานยาฮอร์โมนใช่ไหมคะ ปรากฏว่าเราก็เอฟเฟกต์กับ ยาพวกนี้ทำให้ เอ่อ ตัวบวม หน้าบวม น้ำหนักขึ้นนะคะ แล้วก็คลื่นไส้เวียนหัวอาเจียนปวดหัวนะคะ คือไปไหนไม่ได้เลย อ่อนเพลียมาก แล้วก็ต้อง เอ่อ นอนอยู่บ้านอย่างเดียวเลยอะค่ะ ก็เลยแบบ นอนอยู่บ้าน เราก็พยายามจะทำสมาธิ แต่ปรากฏว่าด้วยทุกขเวทนาตรงนี้มันทำให้เราทำสมาธิไม่ได้เลยค่ะ ก็พยายามใช้เทคนิคหลายๆวิธีก็ไม่ได้ จนวันหนึ่งค่ะ ก็เลยคิดว่า ถ้าปล่อยตัวเองไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว เราก็พยายามพาสังขารตัวเองเนี่ยค่ะ ไปวัด เพราะว่านั่งสมาธิที่บ้านนั่งไม่ได้ ก็พยายามไปวัด แล้วก็ไปนั่งสมาธิในห้องปัญญา ซึ่งก็ ก็ยังนั่งได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็ยังดีกว่านะคะ เราก็ตั้งปณิธานกับตัวเองเลยว่าเราจะพยายามไปให้ได้ทุกวัน ไปทำทาน ไปรักษาศีล ไปนั่งสมาธิให้ได้ทุกวัน จน จนวันหนึ่งก็ได้มาเจอกับเพื่อนนะคะ ชื่อคุณนิด ก็คุณ คือคุณเนตรนภานะคะ เขาก็แนะนำว่าให้ทำบุญหลวงปู่สิ ตอนเนี้ยเจอปัญหาอะไรก็ช่างมัน แล้วประกอบกับตัวเองก็ ธุรกิจแย่ค่ะ ติดลบอยู่ เอ่อ เมื่อเดือนก่อนที่จะมาวัดนะคะ เนื่องจากว่าไม่มีเวลานั่งสมาธิด้วยทุกขเวทนาด้วย แล้วก็ต้องไปดูแลคุณแม่ที่ไม่สบายด้วย ก็ทำให้ธุรกิจเราอะติดลบไปที่ หมื่นหกพัน กว่าบาทนะคะ จน จนเราทนไม่ไหวแล้ว พอเราไปที่วัด เราก็ไปเจอเพื่อน เพื่อนก็เลยแนะนำให้มาสวดธรรมจักรนะคะ เราก็เลยคิดว่า คืออะไรก็ได้ตอนเนี้ย ขอให้ ขอให้บุญช่วยเรา บุญอะไรก็ได้ ขอให้ช่วยเรา ก็เลยเหมือน วันนั้นไม่รู้เหมือนล็อกบุญหรือเปล่า ก็เลยได้ไปสวดธรรมจักร เสร็จแล้ววันนั้นหลวงพี่ปรเมศก็เอาวิดีโอมาเปิดให้ดูอะค่ะ มีคนเป็นมะเร็ง แล้วก็พี่อีกคนนึงที่บอกว่า เอ่อ ปอดฉีกต้องเข้าโรงพยาบาล ซึ่งพี่คนนี้เขาก็บอกว่าเขาเคยนั่งสมาธิได้ดี แต่พอทุกขเวทนาเข้ามา เขาก็ไม่สามารถจะแบบตรึกองค์พระหรือตรึกดวงแก้วหรือทำใจใสๆแบบที่เขาเคยเป็นได้เลย เขาทีนี้หลวงพี่ก็ไปแนะนำว่าให้ท่องสัมมาอรหังเนี่ย ห้าร้อยจบ เขาก็บอกไปว่าจบที่ร้อยแปดอะ ใจเขาหลุดเข้าไปเลย แล้ว แล้ว เอ่อ สภาวะใจเขาดีขึ้นมาก แล้วความเจ็บปวดมันก็หายไปเลย ทีนี้เราก็เลยมานึกถึงตัวเองว่า โอ้ ขนาดเขาเป็นขนาดมะเร็ง เป็นปอดฉีกอะไรเงี้ย คือแย่กว่าเราหลายเท่าอ่ะ เขายังหายเลยอ่ะ แล้วเราเป็นแค่นี้เอง ก็เลยได้กำลังใจจากตรงนั้นนะคะ วันนั้นพอกลับมา คือสัมมาอรหังเนี่ยเคยท่อง แต่เราก็ไม่ได้เห็นความสำคัญนะคะ คือท่องแค่ว่าสัมมาอรหังไปไม่ถึงสิบรอบแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ ก็ไม่มีอะไร ท่องไปก็ธรรมดา แต่พอวันนั้นอ่ะ พอท่องร้อยจบ พอจบที่ร้อยขึ้นไปเนี่ย เราเริ่มรู้สึกแล้วว่าสภาวะใจมันดีขึ้นเรื่อยๆ ความเจ็บปวดมันลดน้อยลง พอเที่ยวที่สองร้อยกว่าอะค่ะ ความปวดหัววันนั้นปวดมากเลยอะ พอสองร้อยกว่านะ ความปวดมันหายไปเลยค่ะ แล้วก็สิ่งที่มาแทนที่ก็คือแบบตัวเราเบา เราโล่ง แล้วก็แบบใจเราสบายมากเลยอะค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็แบบอุ๊ยดีใจมากเลย ไม่น่าเชื่อว่าแบบสัมมาอรหังจะช่วยได้ด้วยได้ขนาดนี้ค่ะ แล้วอีกวันหนึ่งก็ไปที่ห้องปัญญา ปรากฏว่าก็ท่องสัมมาอรหังไปไม่กี่ครั้งเองอะค่ะ สภาวะใจที่เราได้ตอนกลางคืนอะที่สองร้อยกว่าจบอะมันก็เข้ามาเลยค่ะ แล้วก็โหวันนั้นนั่งได้ สองสาม ชั่วโมง นั่งแบบยาวมากเลยอะค่ะ แล้วก็สบายใจมาก มีความสุขมากเลยอะค่ะ แล้วก็แบบสภา- สภาวะใจเดิมๆอะที่เราเคยนั่งได้ดีๆก็กลับมานะคะ เสร็จแล้วก็จากวันนั้นมาเนี่ยค่ะ พอเสาร์อาทิตย์อะที่เราเปิดสอน ทำ คือทำธุรกิจโรงเรียนสอนดนตรีนะคะ ก็ไม่น่าเชื่อว่าแบบไม่รู้ว่าเอ่อน้องๆก็มาสมัครเรียนกันเต็มเลย แล้วน้องๆเก่าๆก็ต่อต่อคอร์สอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้ว่ารายได้เข้ามาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะ ปรากฏว่าจากติดลบอยู่เดือนนั้น หมื่นหกพัน กว่าบาทอะ เข้ามาเดือน เข้ามาเดือนนี้ค่ะ แสนกับอีก หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทนะคะ ซึ่งแบบว่าเป็น เป็นรายได้ที่เข้ามาเยอะที่สุดเท่าที่ เท่าที่เปิดโรงเรียนมา ไม่เคย ไม่เคยเข้ามาเยอะขนาดนี้เลยอะค่ะ แล้วก็สุขภาพเราก็ ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เศรษฐกิจเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็คนรอบข้าง พ่อคุณพ่อคุณแม่ก็มีความสุข คุณแม่ก็จากป่วยก็ดีขึ้น ก็ขออยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ว่ามันจะเกิดอะไรกับเราก็ช่างมันให้หมดเลยนะคะ แล้วก็สัมมาอรหังอย่างเดียวเลย มันอัศจรรย์มากค่ะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ท่องให้ได้ จงเชื่อว่าอย่างน้อยอ่ะ ห้าร้อยจบต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลง ต้องมีอะไรดีๆ เกิดขึ้นแน่นอนเลยค่ะ
ผุดขึ้นทีละองค์ ต่อกันเป็นสายล้วนพระธรรมกาย ขยายเป็นตัวฉันมีสุขสดชื่น อยู่ทุกคืนวัน ฉันขอแบ่งปันความสุขให้ทุกทุกคน